เราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรจำใจที่ต้องเลือก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเขาก็มีเงื่อนไขโผล่เข้ามาในคืนนั้นว่าถ้าอย่างนั้นสาขาใหม่ที่จะเกิดขึ้น เราไม่ให้คุณเราไม่ให้หุ้นกับคุณโอนมัดจำสมมติว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยโอนมัดจำเข้าบริษัทกอไก่แต่พอทำเสร็จแล้ว
อุ๊ย
มันจะมียอดที่เหลือที่ทำเสร็จก็ให้โอนเข้าบริษัท
เออ
ให้ลูกค้าโอนเข้าขอไข่เลย
ขอไข่
อ้าวซึ่งไม่มีคนอยู่
ค่ะ
อ้าวแล้วไปทำงี้ได้ไงอ่ะ
มา
เมย์รู้จักกับใครรู้จักคุณยา
เมย์ ค่ะเมย์ไม่รู้จักใครเลยแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยทัก ดี เอ็ม มาบอกตัวเมย์ก็
ฮะ
เราก็มีการคุยกับเพื่อนว่างั้นเรามาเปิดคลินิกกันไหมเขามีหมออยู่สองคนเป็นเมย์แล้วก็กับ partner ทั้งสามท่านก็ได้มาร่วมรู้จักกันแล้วก็ก่อตั้งธุรกิจนี้ขึ้นมาค่ะ
แต่ว่าตัวเมย์ไม่เคยรู้จักหมอมาก่อนเลยเนาะแต่ยาเป็นคนหามา
ค่ะ
สรุปแล้ว เมย์ไปรู้จักกับยาซึ่งไม่รู้ยาเนี่ยมามาทำความรู้จักด้วยยามาชวนทำคลินิก ไปเรียกหมอมาอีกสองคนถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็จะอยู่ตัวคนเดียวแล้วเพราะสามคนนั้นก็ต้องรู้จักกันมาก่อน
ค่ะ
หนูหุ้นกันเนี่ยหนูแบ่งหุ้นให้เขาไปทั้งหมดก็ถือว่าเขาถือกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สุดท้ายแล้วก็คือดำเนินมาเรื่อยๆจนกระทั่งตัวเมย์มีดราม่า
คือเรื่องของคดีความ
ค่ะ
โดนคดีความเลยใช่ไหม
โดนพรบคอมค่ะคดี
อ่าต้องโทษถูกไหมฮะเขาก็เลยมาพูดประมาณว่า
ค่ะ
ความน่าเชื่อถือของคุณมันอาจจะทำให้คลินิกเนี่ย พังได้ ถูกไหม
ค่ะ
เขาก็เลยต้องมาขอให้คุณถอดถอนชื่อออกเหรอ
ค่ะ
คุณยอมถอดให้ไหม
ยอมครับ
โดยการเอาหุ้นนั้นไปให้ใครไว้
ก็คือไปฝากไว้อีกหุ้นส่วนอีกสามคนครับคนละเท่าเท่ากัน
ด้วยความนี่ผมถือว่าเขาไว้ใจมากนะ นี่คือคุณใจกับเขามากนะ
จนถึงวันที่คดีความของเราอ่ะคือมันมันจบเสร็จสิ้นศาลตัดสินอะไรหมดแล้วครับ
อ่า
เราก็จะขอกลับเข้าไปถือหุ้นเหมือนเดิม
เขาว่าไง
เขาอะเสนอมาสอง option คือ option แรก เอ่อถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม ต้องทำงานนะ แล้วก็ไม่ต้องออกหน้า
อืม
option ที่สองคือ ถือลดหุ้นเหลือ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
สิบสองจุดห้า
ครับ แล้วก็ไม่ต้องทำงานแล้วรอรับปันผลอย่างเดียววันนั้นเราเลือก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเขาก็มี มีเขาเรียกว่าอะไรมีเงื่อนไขโผล่เข้ามาในคืนนั้นว่า ถ้าอย่างนั้นสาขาใหม่ที่จะเกิดขึ้น เราไม่ให้คุณเราไม่ให้หุ้นกับคุณทั้งทั้งที่มันอยู่ในแผนการเติบโตของบริษัทอยู่แล้วคือตอนนั้นน่ะผมก็ต้องบอกว่า
อุ๊ย
เราอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรจำใจที่ต้องเลือกอันนี้เพราะว่าเราอยากกลับเข้าไปถือหุ้นก่อน
ถือหุ้น ตกลงมันได้มันเป็นชื่อเราไหม
ก็เป็นชื่อน้องสาว
ปุ๊บทำไมถึงใส่ชื่อน้องสาว
ก็ทางนั้นนะครับก็อาจจะถ้าเกิดเป็นชื่อเมย์อาจจะไม่สบายใจเลย
อีกแล้ว
หลังจากนั้นครับพอธุรกิจดำเนินต่อไปอีกประมาณเดือนถึงสองเดือนครับ เราคิดว่า เรามาคุยกันดีกว่าว่า ไอสาขาใหม่อะบริษัทใหม่อะที่คุณจะเปิดอะ เราต้องแบ่งกันยังไงเพราะว่า คุณใช้แบรนด์เดิม คุณใช้พนักงานชุดเดิม ในการแบบทำสาขาใหม่
เป็นชื่อเดิมด้วย
ใช่ครับ
ชื่อเดิมแบรนด์เดิมช่องทางการขายเดิมทั้งหมดคือไม่มีอะไรสร้างใหม่ขึ้นมาเลย
ชื่อเดิมแบรนด์เดิม คือ ข้อมูลลูกค้าฐานข้อมูลลูกค้าก็ broadcast จาก
เดิม
broadcast จากอันเดิมทั้งหมดซึ่ง ผลประโยชน์มันไปตกที่บริษัทใหม่ซึ่งบริษัทเดิมมันไม่ได้อะไรเลย
ๆอืม
ครับทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่บริษัทเดิมอ่ะมันไม่ใช่มีแค่เมย์นะครับที่ได้เขาก็ได้เหมือนกันเราได้เท่ากัน
คือคุณกำลังจะบอกคนดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่แฟร์กับคุณสักเท่าไหร่
ครับ
เพราะสามคลินิกเนี้ยมันอยู่ในชื่อบริษัทหนึ่งเอาบริษัทกอไก่แล้วกันนะอยู่ในชื่อบริษัทกอไก่อยู่ดีๆเนี่ยจะไปเปิดอีกหนึ่งอีกหนึ่งสาขานะฮะเป็นสาขาที่สี่ มันก็อยู่ภายใต้บริษัทกอไก่นี่แหละซึ่งคุณเองก็ถือหุ้นอยู่ด้วยถูกไหม
ครับ
ผมผมอธิบายถูกใช่ไหมฮะ
คือบริสาขาใหม่อ่ะเขาอ่ะ เขา
จะแยกไปเป็นขอไข่
บริษัทใหม่ใช่บริษัทขอไข่ใช่ครับ
ถูกไหม อาจจะเป็นขอไข่แต่ในขณะเดียวกันเอาฐานข้อมูลของกอไก่เนี่ยไปเปิด
ใช่ครับ
ว่าเป็นลูกค้าเก่านู่นนี่นั่นแล้วไอ้คลินิกที่จะเปิดก็ชื่อเดียวกันด้วย
ค่ะ
ครับ
บริษัทกอไก่ มีคลินิกสามคลินิก
ค่ะ
คุณอยู่ในนั้นถูกไหมคุณอยู่ในกอไก่
ค่ะ
อยู่ดีๆเขาไปเปิดขอไข่เขาไปเปิดคลินิกชื่อเดียวกันอยู่ในอยู่ในกอไก่เนี่ย ได้ไหม
ก็จริงๆอ่ะเอาจริงๆนะถ้าบริษัทอ่ะเป็นกรรมการอยู่แล้วมีบริษัท กรรมการเนี่ยจะไปเปิดบริษัทที่ธุรกิจเดียวกันอีกอ่ะจริงๆไม่ได้นะแต่ถ้าจะได้ก็คือที่ประชุมในบริษัทเก่าต้องอนุญาตอันเนี้ยเขามี
มันคือเขาขายค้าแข่ง
ใช่ค่ะในคลินิกที่ลูกค้าไปใช้บริการเนี่ยค่ะจะมีสองบัญชีให้ลูกค้าโอนก็คือมีทั้งบริษัทที่
อืม
กอไก่
กอไก่ด้วย
แล้วก็ขอไข่ด้วย
ขอไข่ด้วย
กอไก่ไม่มีคุณขอไข่เอ้ย
กอไก่
ขอกอไก่มีคุณขอไข่ไม่มีคุณโอ
มีหนู
ใช่ค่ะก็คือลูกค้ามา
เค เงินโอนเข้ากอไก่
ด้วยและขอไข่
เฉพาะโอนจองครับพี่หนุ่มโอนมัดจำสมมติว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยโอนมัดจำเข้าบริษัทกอไก่แต่พอทำเสร็จแล้ว
ด้วย
มันจะมียอดที่เหลือที่ทำเสร็จก็ให้โอนเข้าบริษัท
เออ
ให้ลูกค้าโอนเข้าขอไข่เลย
ขอไข่
อ้าว
อ่าครับ
ทั้งๆที่การโอนจองทุกอย่างเนี่ยมันเป็นช่องทางการขายร้านค้าของกอไก่ของเราลูกค้าเก่าของเรา
เฮ้ยมันได้เหรอ นี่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 คุณผู้ชมอันนี้ ซ้ายมือเนี่ยนะคือคือง่ายๆลูกค้ามาทำที่คลินิกภายใต้บริษัทกอไก่ ก็มาจองไว้เก้าเก้าเก้าถูกไหมฮะโอนมาเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแต่พอลูกนัดลูกค้าทำหน้าเสร็จปุ๊บต้องจ่ายยอดที่เหลือ สามหมื่นสี่พัน นะฮะแทนที่ลูกค้าจะต้องโอนเข้ามาที่บริษัทกอไก่เปล่าเขาให้ไปโอนเข้าบริษัทขอไข่
ค่ะ
ซึ่งไม่มีคนอยู่
ค่ะ
อ้าวแล้วไปทำงี้ได้ไงอ่ะ
แล้วจริงๆไม่ได้
แล้วจริงๆ ตรงเนี้ยไม่ได้แจ้งหนูด้วย คือตอนที่หนูตั้งตั้งประเด็นอ่ะหมายถึงว่าหนูก็ตั้งแค่ว่าเอ้ยพี่ใช้พนักงานชุดของบริษัทหนู พี่ใช้ เอ่อช่องทางการขายของบริษัทหนู ตรงเนี้ยหนูก็ตั้งข้อสังเกตแล้วว่าเราจะอยู่กันอย่างยุติธรรมได้ยังไง ตอนนั้นเราก็ยังคุยกันได้ประเด็นเนี้ยหนูก็เป็นคนให้พี่ไปหาทางออกมาใช่ไหมว่าให้ความยุติธรรมแก่บริษัทหนึ่งหน่อย
โอ้โห
อืม
อันอันนี้อันนี้อันนี้
แต่เนี้ยหนูมาเจอเอง
ลูกค้าไปทำหน้า คลินิกภายใต้กอไก่ โอนมาจองที่กอไก่เก้าเก้าเก้าแต่เวลาให้เขาจ่ายเงินเนี่ยให้เขาไปจ่ายเข้าบริษัทขอไข่แต่เวลาลูกค้ามาทำนะมาทำที่บริษัทกอไก่ มันก็ไม่แฟร์กับเธอนะเพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยมีหุ้นอยู่ในบริษัทกอไก่ แต่ว่าเงินไปเข้าขอไข่ซึ่งไม่มีชื่อเธอเธอก็ไม่ได้เงินจากตรงนี้ดิ
ไม่ได้ค่ะ
แต่ลูกแต่ว่าไอ้พวก ค่าไอ้ค่าใช้จ่ายค่าคนค่าของค่าฉีดน่งฉีดหน้าค่าเครื่อง กอไก่เป็นคนจ่ายอะ ถูกไหม
คือ ตรงเนี้ยเราก็ยังไม่ได้รู้ คือใช่ค่ะ เบื้องต้นเนี่ยบริษัทกอไก่เป็นคนจ่าย แล้วก็หลังจากนั้นนะหนูเองก็ไม่สามารถเข้าถึงบัญชีรายรับรายจ่ายหรือว่าการเงินของบริษัทได้ ซึ่งตอนเนี้ยหนูก็ไม่รู้ว่า มันถูกจัดสรรปันส่วนไปตรงไหนบ้าง เงินถูกกระจายไปที่ไหนบ้าง ตัวหนูไม่รู้จริงๆ แต่ว่าเบื้องต้นน่ะช่วงแรกที่มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นน่ะบริษัทกอไก่ก็เป็นคนจ่ายมาทั้งหมด ค่าโปรโมท ค่าอะไรต่างๆ ค่ายิงองยิงแอด เราก็เป็นคนรับผิดชอบมาทั้งหมดค่ะ
อ่ะพอพอเขาตกลงกันไม่ได้แล้วก็ไม่มีการคุยแล้วเราก็โดนเตะออก
คือ
ค่ะ เราก็เลยถูกเด้งออกจากกลุ่มสำคัญของบริษัทนะคะ
จากการทุกช่องทาง
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัญชี กลุ่มการเงิน หรือว่ากลุ่มผู้ผู้บริหาร แล้วก็กลุ่มอื่นๆนะคะ ที่ที่ดำเนินเอ่อธุรกิจเนี้ยก็คือถูก ยุด ถูกหยุดการใช้งาน หมายความว่าไง
โอเค
เออ คือกลุ่มอื่นเขาเอ่อหยุดการเคลื่อนไหว
ก็คือไม่เคลื่อนไหว
แต่ว่ากลุ่มสำคัญเนี่ยคือโดนเตะออกหมดเลย เพราะว่ามันจะมีข้อมูลหลักฐานต่างๆอยู่ในนั้นค่อนข้างจะเยอะค่ะ
โอเค
แล้วหลังจากนั้นนะครับ คือระยะเวลาผ่านไปผมก็มีการ คือเราไม่ได้รับรู้อะไรเกี่ยวกับคลินิกแล้วเราก็เลยส่งหนังสือขอตรวจสอบบัญชี
อืม
ในฐานะผู้ถือหุ้น
อืม
เรามีการส่งไปก่อนแบบว่าเออเตรียมให้หน่อยเราขอตรวจสอบบัญชี
คือจริงๆอ่ะก่อนที่จะขอตรวจสอบไปในฐานะผู้ถือหุ้นอ่ะต้องบอกว่าเราก็ขอตรวจสอบไปในฐานะเพื่อนมาแล้วมาก่อนเหมือนกันว่าขอดูบัญชีหน่อยเราจะจบเรื่องนี้กันยังไงเออ เราจะขายหุ้นกันไหมหมายถึงว่าเมย์ ไปซื้อหุ้นของคุณไหม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคุณจะมาซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเมย์ไหมหรือยังไงเนี่ยมันก็มีการคุยกันมาในฐานะเพื่อนประมาณนึงนะคะแต่พอมันทุกอย่างมันจุดมีจุดแตกหักตั้งแต่คืนนั้นที่โดนเตะออกจากทุกกลุ่มอะค่ะก็เลย ต้องดำเนินทุกอย่างในฐานะผู้ถือหุ้นและก็คือมีการส่งไปหลายฉบับมากว่าเราจะเข้าไป แล้วเราก็เข้าไปว่าเอ้ยวันนี้เราเข้ามานะคุณเองก็ตอบรับว่าเราอะจะมาวันนี้คุณเองก็รู้อืมแต่สุดท้ายแล้วอะค่ะในวันนั้นเองอะค่ะตัวเมย์นะคะ
ครับ
ถูกแจ้งข้อหาบุกรุกค่ะ
ครับ
คือ
ตำรวจก็
ระหว่าง
จะมาจับเราอะ
ระหว่างที่เรานั่งรอที่ห้องประชุมครับ
ระหว่างที่เขานั่งรอ
อืม
มีตำรวจ
ห้องประชุมที่คลินิกของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้ว
คลินิกของเราที่เราเป็นผู้ถือหุ้นเนี่ยนะ
ค่ะพอ สักพัก ก็คือมีตำรวจมาเปิดมาที่จะเอ่อ
จับกลุ่ม
จับกุมเราว่าเราอะบุกรุก
ครับ
วันนั้นเองอะค่ะเมย์เองก็ ถูกแจ้งความบุกรุก และวันนั้นเองเมย์ก็ถูกฟ้องหมิ่นประมาทและวันนั้นเองเมย์ก็ถูกฟ้องพรบคอมค่ะ
อ่า
พี่หนุ่ม
คือตำรวจเปิดเข้ามาปุ๊บหนูเองพูดคำนี้กับตำรวจค่ะ
อืม
อ่า
เนี่ยคำเนี้ยครับซึ่งเรา
เอาอีกแล้วอ๋อโอเคอ่ะ
อ่ะเสร็จปุ๊บนะ
แล้วไม่ต้องมาให้พี่ดูแล้วเอาเอาน้องเขียนน้องเขียนไว้กับตรงน้องแล้วกัน
คือ คือต้องบอกว่าเราพูดกับคำนี้กับตำรวจเพราะว่าถ้าเราไม่พูดวันนั้นน่ะตำรวจก็ต้องจับเราไปแล้วเราก็บอกว่าพอดีว่าเราตรวจพบการจุดๆเกิดขึ้นเราเข้ามาเราจึงเข้ามาวันนี้ตามใบ นัดหมายในฐานะผู้ถือหุ้นตำรวจก็เลยกลับไป
กลับไป
และการที่เราพูดคำนั้นออกไปอะค่ะก็ทำให้เราอะโดนฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทสุดท้ายอะพอมีเจอการที่ตำรวจอะมา จะจับเมย์กับครอบครัวกับทีมเมย์เนี่ยค่ะเมย์ก็โกรธมากๆแล้วเมย์ก็ได้อัดคลิปคลิปนึง โพสต์ลงในโซเชียลก็คือแบบว่าเปิดอีกหนึ่งธุรกิจของเมย์พรีมายารายได้จุดๆล้านเมย์ก็คือ คือเมย์ทำสิ่งนั้นนะเมย์ก็ยอมรับนะว่า เมย์รู้ว่าหุ้นส่วนน่ะไม่อยากให้เมย์ออกหน้าที่สุดไม่อยากให้เมย์มีบทบาทอะไรเลยกับธุรกิจนี้ไม่อยากให้เมย์เปิดเผยว่าเมย์ยังมีส่วนได้เสียหรือเกี่ยวข้องกับเดอร์มาทีฟอีกต่อไปแล้วซึ่งเมย์รู้เลยว่าถ้าเมย์ได้ทำคลิปนี้ออกไปเนี่ยคุณจะต้องโกรธมากๆเหมือนกับที่ฉันนะโกรธอยู่ตอนนี้
แล้วทำไหม
โพสต์ทำ
เขาโกรธไหม
โกรธเขาก็เลยแจ้งพรบคอมมาตอนนี้ศาลรับฟ้องแล้วหนึ่ง
เขาฟ้องครับ
คือตัวเมย์ไม่เห็นถึงข้อเท็จจริงในนี้เลยคือเมย์ก็อยากจะเรียกร้องให้คุณเอาหลักฐานหรือคุณเอาไทม์ไลน์มา support กับตรงนี้อย่างเช่นสิ่งที่ซึ่งส่งผลชัดเจนในสาขาที่เกิดขึ้นทำให้ยอดขายตกต่ำรายได้หดหายเงินไม่พอใช้กับค่าใช้จ่ายต่างๆจนสุดท้ายต้องปิดกิจการสาขาบางสาขา
อืม
คุณเอามาชนเลยว่าสาขาไหน มันอยู่กันเราปิดทองหล่อไปมันอยู่ในไทม์ไลน์ก่อนที่มันจะดำเนินเรื่องมาถึงวันนี้มันมันไม่ได้เกี่ยวกับดราม่ามีมันไม่ได้เกี่ยวกับเออเรื่องนี้ซะด้วยซ้ำวันนี้สิ่งที่คุณแถลงมามันคลุมเครือ มันไม่มีหลักฐานมา support คือคุณบอกว่าบุคคลท่านนี้สร้างปัญหาสร้างความปั่นป่วนเยอะแยะมากมายให้กับธุรกิจนี้ เราไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆเราอยู่เฉยๆเราแค่ขอบัญชีเราแค่ขอทางออกกับสิ่งที่คุณทำมาเราขอทางออกหน่อยได้ไหมเราอยากจะจบ แบบยุติธรรมที่สุด เราให้ทางออกคุณไปเยอะมากคุณก็ไม่เลือกเลยและสุดท้ายอ่ะเมย์เองอ่ะก็ยังไม่ได้เริ่มฟ้องอะไรคุณเลยซะด้วยซ้ำเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็ให้เวลาคุณไกล่เกลี่ยหรือหาทางออกมาโดยตลอดเมย์ไม่เห็นว่าเมย์ไปปั่นป่วนคุณตรงไหนเมย์แค่เรียกร้องสิทธิ์ตามกฎหมายที่เมย์ควรจะได้รับคือเมย์อยากรู้ว่าเมย์ไปปั่นป่วนคุณตรงไหนถ้าวันนั้นน่ะเมย์บุกเข้าไปเมย์ก็ไปตามหนังสือถูกต้องถ้าคุณไม่แจ้งมาจับเรา มันก็คงจะแบบดีกว่านี้อ่ะ
คุณหมอหนึ่งคุณหมอสองแล้วก็ทางฝั่งของตัวคุณยา ในเนี้ยนะฮะคือสิ่งที่เธอเดินทางมาออกโหนกระแสในวันนี้ คือประเด็นแรกเลยที่เธอสงสัยอยากให้คุณหมอตอบนะครับคือหนึ่งเนี่ยประเด็นการกลับเข้าไปถือหุ้น ถูกไหมฮะของตัวคุณ อ่าอันเนี้ยมันยังคลุมเครืออยู่ คือเขาขอกลับไปถือหุ้นได้รับข้อเสนอสองทางเลือกทำไมถึงทำแบบนั้นนะเขาคือหนึ่งทำงานต่อได้สิทธิ์ รักษาสัดส่วนหุ้นเดิม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสองคือไม่ต้องทำงานได้ สิบสองจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพราะอะไรนะครับข้อที่สองเธอถามว่าถูกตัดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลบริษัทได้ยังไงทั้งที่ตัวเธอเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นเธอควรจะมีสิทธิ์ดูเรื่องราวของข้อมูลในหุ้นฐานข้อมูลต่างๆนานาช่องทางการสื่อสารเธอก็ถูกตัดทั้งหมด ข้อสามที่เธอสงสัยนะครับคุณหมอจะได้จดเอาไว้นะฮะข้อสามขอตรวจสอบบัญชีในฐานะผู้ถือหุ้นได้หรือไม่ เธอเองเป็นผู้ถือหุ้นเธอต้องมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบนะครับสี่นะครับก็คือเรื่องราวของคดีความข้อกล่าวหาที่ถูกกระทำไม่ว่าจะเป็นการแจ้งความว่าเธอไปบุกรุกถูกฟ้องหมิ่นประมาทหรือพรบคอมอันนี้ด้วยเหตุอะไรเพราะตัวเธอเองก็แสดงตัวชัดเจนแล้วก็มีหนังสือยื่นไปก่อนเธอเลยสงสัยว่าอันนี้หมอทำแบบนี้กับเธอได้อย่างไร ข้อที่ห้าประเด็นเกี่ยวกับการการเงินและธุรกรรมต่างๆนานาที่มีการเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปครับ เอาเงินออก ลูกค้าเนี่ยมารักษาที่บริษัทกอไก่แต่สุดท้ายไปจ่ายเงินเข้าที่ขอไข่อันนี้คืออะไรนะฮะข้อหกการยื่นเรื่องชำระบัญชีนะฮะมีการยื่นเรื่องขอชำระบัญชีบริษัทแต่ไม่ได้แจ้งผู้ถือหุ้นให้รับทราบ อันนี้ความหมายคืออะไรถูกไหมอ่ะผมให้เป็นข้อข้อข้อเจ็ด
คือมันมีลูกค้าครับลูกค้าไปใช้บริการแล้วเขามาเล่าให้ฟังคือวันนั้นน่ะลูกค้าเขาเขาไปใช้บริการก็คือมีการโอนจองในเขาเป็นลูกค้าเก่านะครับลูกค้าประจำที่ที่เป็น เป็นลูกค้าที่มาทำก็เพราะว่าเมย์อะไรเงี้ยฮะเขาก็เลยมาเล่าให้เมย์ฟังว่าเขาไปทำอ่ะเขาโอนจองอ่ะมันเข้าบริษัทหนึ่งก็คือเข้าบริษัทเอกอไก่แล้วพอทำเสร็จอ่ะ มันกลายเป็นว่า เอ่อสาขาให้โอนเข้า ขอไข่เขาก็รู้สึกแปลกๆว่าทำไมถึงทำไมถึงทำอย่างนี้ถ้าทำไมถึงมันกลายเป็นอย่างนี้เพราะว่าที่ผ่านมา
เหมือนเหมือนลูกค้าประจำอ่ะเขาก็
ที่ผ่านมาเขาก็โอนเข้าบริษัทกอไก่กอไก่ตลอดอ่าแล้วเขาก็ ออกจากสาขามารู้สึกว่าเขามีความเอะแล้วแล้วเขาก็ไปเช็คกับ
ลูกค้าไปแจ้งความแล้วก็กลับมาถามคุณเมย์เพื่อขอคำชี้แจงว่าตกลงมันคือยังไงกันแน่
ครับ
ใช่ไหมฮะบอกเขาเขาเขาเลยตั้งข้อสงสัยว่าคลินิกนี้ไม่มีใบอนุญาตหรือเปล่า
ครับ
ถึงได้มีการต้องให้โอนเงินไปอีกที่หนึ่งที่คุณตรง
คือลูกค้าครับไปแจ้งความแล้วก็พนักงานสอบสวนก็เรียกพยานหลักฐานเรียบร้อยแล้วครับคือตอนที่ทำลูกค้ามันไม่มีใบอนุญาตจริงๆครับ
อ่าก็คืออันเนี้ยเราไม่รู้แต่ว่าลูกค้าแค่บอกเราเนี่ยลูกค้าเป็นการคาดการณ์ของลูกค้าแล้วลูกค้าก็เอามาบอกเราแล้วลูกค้าก็แจ้งความ
ครับใช่ครับ ครับ
แล้วในช่วงนั้นเขาอาจจะกำลัง
ยังไม่มีใบอนุญาต
ยังไม่มีอาจจะกำลังขอหรืออะไรเราก็ไม่รู้แต่ก็คือเช็คแล้วไม่เจอ
แต่อันนี้ต้องต้องบอกงี้ก่อนนะฮะ
แต่มันทำไม่ได้ไงคะพี่โร
ไอ้ไอ้ประเด็นที่ว่าลูกค้าบอกว่ามันไม่มีใบ
ครับ
ยืนยันไม่มีใบเหรอตอนนั้นไม่มีใบอนุญาตเหรอ
ใช่ครับ คือเขาบอกว่าถามตำรวจแล้วตำรวจก็คือเช็คกับทาง สาสาธารณสุขแล้วก็คือใบยังไม่ออกจริงๆ
ณเวลานั้นตามไทม์ไลน์นั้นแต่วันนี้อาจจะมีแล้วแต่วันที่ลูกค้าไปทำเนี่ยตอนนั้นไม่มี
ใช่พี่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่า
อันนี้ลูกค้าแจ้งมา
ครับ
คือใบที่แปะมันคือใบของสาขาเรา
ใช่ครับใบที่ไปแปะสวมไว้อะ
อ๋อ
สาขาไหนคะหนึ่งสองสาม
นั่นคือการสวมใบอนุญาต
สาขาหนึ่งสองสามในกอไก่
สาขาสาขารามอินทราครับเอาไปแปะไว้เอาไปแปะไว้ที่หน้า
หน้าสาขาของเขา
ครับ
อยากให้คุณหมอลองตอบคำถามนี้หน่อยที่ลูกค้ามีการต้องตั้งคำถามแบบนี้นะครับก็คือณตอนนั้นเนี่ยที่ไปทำไปทำหน้าทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยที่คลินิกของคุณหมอเนี่ยเป็นคลินิกซึ่งอยู่ภายใต้นะฮะใช้คำนี้นะภายใต้บริษัทขอไข่ที่คุณหมอเปิดขึ้นมาใหม่ไม่มีเขาไม่มีทางคุณเมย์นะครับแต่ปรากฏว่าณวันนั้นเนี่ยไม่มีใบอนุญาตให้มีการรักษาแต่กลับไปเอาของอีกสาขาหนึ่งมาติดไว้
ครับ ครับ
ลูกค้าไปรู้มาเพราะตำรวจบอกลูกค้าก็เลยแจ้งความแล้วลูกค้าก็เอาเรื่องนี้มาถามคุณเมย์ว่าเฮ้ยคุณทำอย่างนี้กับเขาได้ยังไงเพราะคิดว่าคุณเมย์เนี่ยเป็นเจ้าของ
ใช่ค่ะ
คุณเมย์ก็เลยซวยไปด้วย
ครับ
ก็เลยอยากให้คุณหมอเนี่ยชี้แจงว่ามันเป็นอย่างนี้ตามที่ลูกค้าเนี่ยเขาบอกหรือเปล่าคือคลินิกที่เปิดใหม่ของคุณในบริษัทขอไข่เนี่ยไม่มีใบอนุญาตในช่วงเวลานั้นจริงหรือไม่มันพิสูจน์ตามไทม์ไลน์ของตำรวจได้
ค่ะ คือเรื่องนี้มันอาจจะมี detail อะไรที่มันซับซ้อนค่อนข้างจะเยอะ เมย์คิดว่าเราทั้งสี่คนน่ะรู้ดีที่สุดเนาะ ก็จริงๆก็เมย์ก็ยังยืนยันที่อยากจะคุย แต่คำว่าคุยของเมย์คือมันไม่ใช่ราคาที่กดเมย์ มันไม่ใช่ราคาที่มันไม่ยุติธรรม คือเมย์ต้องการความยุติธรรม คำว่ายุติธรรมอ่ะพี่ ถ้าเป็นพี่พี่เลือกอะไรอ่ะ คือในเรื่องนี้อ่ะ เออเมย์ก็สามสิบล้าน ห้าสิบล้าน ร้อยล้าน คุณก็ไม่จ่าย แต่วันที่คุณจะไปเสนอขายที่อื่น คุณขายตั้ง สองสามร้อยล้าน แต่วันนี้ทำไมคุณไม่ยอมจ่ายหุ้นของฉันแค่นี้เอง คือวันนี้ราคาที่เราให้ไปมันคือราคาที่เราอยากจบ เราอยากจะกลับไปใช้ชีวิตของเรา เราไม่มีเวลาที่จะมาเล่นซ่อนแอบกับคุณจริงๆ มันเราเหนื่อยมากๆ ราคาที่เราอยากจะจบ มันยังถูก มันยังน้อยกว่าราคาที่คุณไปเสนอขายบริษัทคลินิกชื่อดังซะด้วยซ้ำ วันที่คุณเสนอขายเขา วันนั้นรายได้แค่ สิบห้ายี่สิบ ล้าน คุณยังเสนอขายเขา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองร้อย ล้าน แต่วันนี้รายได้บริษัทเรา สี่สิบห้าสิบ ล้าน ไม่รวมสาขาใหม่ ร้อยล้านของฉัน คุณไม่จ่าย คุณบอกว่ามันมากไป คุณไม่มีเงิน
เดี๋ยวนะ ไอ้การที่คุณมานั่งอยู่ตรงนี้แสดงว่าคุณคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วใช่ไหม
คุยกันไม่รู้เรื่องจริงๆค่ะ เพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไร คือเมย์อาจจะขอในความยุติธรรมของเมย์มันมากไปหรอ หรือว่าคุณเองไม่อยากจะจ่ายอะไรเลย อะไรเลยให้กับให้กับหุ้นของเมย์จริงๆหรอ
อืม
ธุรกิจนี้กำลังเติบโตซะด้วยซ้ำ วันนี้คุณได้ทุกอย่างไป คุณได้ธุรกิจที่มันกำลังจะเติบโตมากๆ มันมีราคาที่ต้องจ่ายนะ
อืม
เออเราเองก็ทำธุรกิจ
อืม
เราไม่ได้มาเล่นขายของกัน วันที่เราก่อร่างสร้างตัวเติบโตกันมามากมาย วันที่ฉันดังที่สุด ฉันเอาแสงไปสาดคุณทั้งสามคน แล้วฉันกำไรรายได้ฉันหารสี่ ฉันไม่เคยบ่น มันก็คือธุรกิจที่เราเลือกจะมี partner แล้วไง แต่วันนี้พอคุณดัง คุณรู้สึกว่าทำไมฉันต้องไปหารคนนี้ด้วยมันไม่มีประโยชน์แล้วอะเออ
อืม
ฉันอยากจะเก็บมันไว้ทั้งหมดเพราะว่าฉันดังมากอย่างนั้นหรอ อย่างนี้คุณก็ไม่ควรจะมี partner ตั้งแต่ทีแรกอะ หรือเปล่า
อืม